ครับผมแล้วก็มาถึงแล้วนะครับ ด้วยโปรแกรมรถแต่งของเรานะครับ
เฮ้ยมีขนนกอยู่นี่ด้วยอ๋อไม่ใช่ขนนก
สาหร่ายหางกระรอกครับ
อุ้ยดูแมลงปอสีแดงมาก
อาหารของกุ้งเคฟิชนะครับ ของลูกกุ้ง ตัวพ่อแม่พันธุ์ก็กินได้
นี่ไงได้นั่นน่ะ
ตรงนู้นน่ะสวยตรงกลางๆอ่ะ ก็เกียดเราก็เลือกเอาแต่ตรงปลายๆไงเดี๋ยวมันก็ไปแตก
เนี่ยเอาได้มันรวมกัน
เดินไปตรงนู้นหน่อยดีกว่าตรงนู้นสวย
ปะ ปะ
นะครับเดี๋ยวเราจะไปอีกจุดหนึ่งครับ จุดนี้ไม่สวย
แต่ต้องเอาไปล้างให้สะอาดนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวกุ้งติดเชื้อ
ปั๊บ
มันไม่ชอบพวกสารเคมีนะพวกกุ้งพวกเนี้ยก็เกียด
จบเลยครับทีเดียว มาแล้ว
โอ้โห
ประหยัด ไม่ต้องซื้อครับผม
จะต้องไปล้างทำความสะอาดด้วยดิ
จะต้องล้างทำความสะอาด
ก็เกียดเดี๋ยวก็เกียดก็ไม่เอาไว้เพาะพันธุ์มั้งหรอ
โอ้ย ตลอดโชว์นะ ไปไหมไอ้กกอออกแค่นั้นแหละ
นี่ครับ สาหร่ายหางกระรอกอาหาร ลูกกุ้งเครฟิชนะครับ
ก็เกียนมาเอาได้ตลอดเนาะ
กุ้งก้ามกรามแดง